ความเดิมตอนที่แล้ว
นาทีครึ่ง นาทีครึ่ง ว้าย <laughs> อะไรวะเนี่ย
และเรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไป
อือหือ โอ้โห อัปเดตไวมาก อ่ะ โอเค เอาวันนะครับทีนี้ผมกาวเพราะว่าผม newzkung กับเกม The Joy of Creation Reborn นะครับผมใน part ที่ สาม นะครับ กับ beta ศูนย์จุดหนึ่งจุดศูนย์ แล้วนะครับผม beta เหลืองรวดเร็วนะครับผมอัปเดตใหม่มาชิก้ามาแล้วนะครับผม ก็พอจะรู้คร่าวๆเออเดี๋ยวไม่ชิก้ามันเป็นเป็นฟ็อกซี่เหรอชิก้าชิก้า ไม่เอาฟ็อกซี่ดิชิก้าชิก้าจ๋าโอเคชิก้าต้องกดบนๆหน่อยนะครับผมโอเคเราจะไปดูกันซิว่าชิก้าผู้นี้จะมีอะไรน่ากลัวบ้างนะครับผมไป ก็ผมก็พอได้ยินข่าวคร่าวๆแล้วว่ามันคือในป่านะครับผม ป่าชิก้าที่ถูกเผา <laughs> ไม่อยากเล่นเลย โอเคแต่เราจะพยายามฝืนใจตัวเองนะครับผมลุยตะลุยด่านนี้กันนะครับผม ก็ได้ข่าวว่ามันคล้ายๆกับ ไอเกมเลยนะโหมืดมากเลย อ่า Slender Man อะที่เราต้องหากระดาษ แต่วันนี้มันก็คือเป็นหา drawing ภาพวาดสิบภาพแทนนะครับผมท่ามกลางป่าที่มืดมิดนี้ เราอาจจะได้เจอเดี๋ยวติดอะไรวะ ติดบางอย่างติดโคนไม้ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยว้ายตาแดง ว้าวใจเย็นใจเย็นว้าย เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคเหมือนว่า เออ เหมือนมีคนบอกอ่ะแล้วมันรู้อ่ะว่าเราต้องเอาไฟไหนส่องหน้ามันอ่ะ เลยอาจจะรู้ก่อนขออภัยนะครับผมโอเคเราจะพยายามตั้งใจในการหากระดาษนะเมื่อกี้มันมาข้างหน้าไหมเราหันหลังนะรอบนี้ หันหลังแล้ววิ่งโอเคก็คือถ้าเกิดมันมันเจอเจอตัวมันแล้วเราสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้อง อ่าสาดไฟใส่หน้ามันแป๊บนึงแล้วถ้าเกิดสังเกตเห็นว่าตามันเริ่มแดงแล้วเราก็รีบหันกลับไปนะผม แล้วถึงจุดหนึ่งแล้วมันจะมันจะเริ่มวิ่งตามลงมาแล้วก็ต้องหันกลับไปส่องส่องไฟฉายใส่มันอะไรอย่างนี้นะผม โอเคถึงปิดไฟก็ยังพอเห็นนะเอาจริงผมพอเห็นอยู่นะ โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคโอเคประมาณนี้แหละ ฟังเสียงวิ่งครับผมจะมีเสียงบุ๊บบุ๊บ ใจเย็นนะใจเย็นนะรู้สึกเราปิดไฟแล้วมันก็ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นตัวเรานะครับผม มันทำให้มันตามยากขึ้นด้วยนะ โอเครูปภาพรูปแรกรูปภาพเหรอวะนะ <laughs> เหมือนกระดาษบางอย่างแบบว่าขาดขาดเกินเกินแล้วผมจะหาหาเจอไหมวะเนี่ย ผมจะหาเจอไหมวะเนี่ยเดี๋ยวนะ ป่ามันกว้างมากอ่ะ แล้วแบบมันอยู่ตามเสาหรือตามอะไรไม่แน่ใจนะ โอ้ my god โอ้นี่นี่นี่เจอแล้วโอเคพอเห็นอยู่นะ มันมันใช่รูปภาพเหรอมันเหมือนกระดาษกากกระดาษแบบเศษกระดาษแปะไว้บนต้นไม้อ่ะ โอ้ โอ้ยอย่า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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวจะติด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  ติดติดติดบอกว่าติดไงเล่า ติดอยู่ อ๋อติดติดอะไรนะติดอะไร ติดอะไรวะเนี่ย โอ้ยได้สามแผ่นแล้วโอเค เป็นไปได้สู้ได้สู้ไหว ไหวเลย โอเคแผ่นแรกกันนี่เหรอ มันสุ่มเกิดบ้างหรือมันไม่สุ่มเกิด เราหาไม่เจอเองใช่ไหมติดอะไรวะติดต้นไม้อะ ต้นไม้มันเลวอะ เอาจริงกระดาษมันก็ส่องสว่างนะ ถอนแสงแปลกๆอะ ท้ายพอเห็นอยู่นะผมโอเคสองแผ่นละ ว่าชิคาจะไม่อยู่แถวนี้อันนี้ก้อนหินตรงนี้เป็นเหมือนแลนด์มาร์คบอกเราได้ว่าอยู่ไหนของโลกใบนี้แล้ว คือจะหาเจอครบสิบแผ่นนี้ไงวะ เป็นไปได้เหรอ คือแบบว่ามัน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 มืดมากแล้วเกิดว่าเราหา เจอประมาณเจ็ดแปดแผ่นแล้วมันจะหาอีกที่เหลือยากมากอ่ะ <laughs> แล้วมานั่งหนีชิค่าอีกนะ บ้าเหอะ แค่หนีอย่างเดียวก็จะตายแล้วเนี่ย <laughs> มืดอ่ะคือผมผมก็เกรงใจคนดูแล้วคนดูจะมองมืดหรือเปล่า <laughs> คือจริงผมปิดไฟฉายดูเดินก็ได้นะเพราะผมพอเห็นอยู่ แต่เกมมันจะมืดกับคนดูมากไปไหนก็เลยต้องเปิดบ้าง โอเคโอเคนี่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 ปึ๊บ กระดาษนี้ชัดมากเลยอะ โอเคมันจะมีเป็นรั้วนะครับผมรั้วกันไว้กันทางทำให้ดูทางได้ง่ายขึ้นพอดูได้ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ ทำไมช่วงนี้เกมหลอนเยอะจังวะ <laughs> รู้สึกผมก็เจอเกมหลอนใหม่แล้วเนี่ยเยอะเลยอะเกมชื่อ The Doll ได้แต่ก็เล่นในคราวหน้านะครับผม ตอนนี้ชิก้าหายไปเลยสงสัยผมจะมาถูกทาง หรือเปล่า ผมดูหลังนี่คืออันนี้ไม่ให้ดูหลังเพราะว่าระแวงนะดูหลังเพราะว่าจะดูว่ากระดาษมันอยู่หลังต้นไม้หรือเปล่าอ่ะ มัน ผมว่าผมเดินผ่านไปอาจจะมีต้นไม้บนต้นมีกระดาษแปะอยู่ก็เป็นได้ ต้องพยายามสายอุ้ยตกใจตกใจกิ่งไม้ <laughs> พยายามสายให้หมดนะ แล้วคือมึนอ่ะเอาจริงมึนๆนะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม โอเคสี่พันละเหลือเวลาอีก โอ้ยอย่า อย่า อย่า เดี๋ยวนะ กระดาษไม่มีใช่ไหมเมื่อกี้มันมีทางแยกโอเคนี่กระดาษ มันมีทางแยกครับผม แต่ว่าไม่กลับไปแล้วนะไม่กลับไปแล้วนะ ชิก้าอยู่นั่นน่ะ ฟังเสียงชิก้าวิ่งได้นะผมโอเคเหมือนกลับมาที่เดิมอะ โอเคนะทางนี้แล้วกันนะ ทางนี้ทางนี้นี่โอเคโอเค นี่ทางแยกซ้ายขวา แล้วมาทางไหนแล้วจำไม่ได้ใครจะไปจำได้วะ แม่งทางมืดขนาดนี้ ชิก้าไม่อยู่นะ โอเคเหลืออีกห้าแผ่นนะผมอีกห้าแผ่น อึ๊บโอเคโอเคอีกสี่แผ่นอีกสี่แผ่นอีกสี่แผ่น ได้อยู่ เวลาเหลือเฟือเหลือเฟือ สองสองนาทีอะ สองนาทีในป่าใหญ่นี้มันช่างนานเหลือเกิน โอ้โอ้มามาแล้วมาแล้ว โอ้โอ้ปิดไฟใจเย็นนะใจเย็นนะ มันไม่ตามอ่ะโอเคโอเค ทางแยกเมืองนี้มันสิ มันไม่เห็นใช่ไหม หินนี้แล้วเหรอเดี๋ยวนะ ต้นไม้ต้นไม้อยู่ตรงกลางถนนเนี่ยนะคืออะไร วอร์ดโอเค อันนี้คือพยายามวิ่งไปมองหาไว้เลยนะ แล้วแบบไฟฉายมันสายเกิน มึนไปหมดแล้วเนี่ย สายเบาๆก็ได้มั้งผมว่าโอเคแผ่นหนึ่งแผ่นหนึ่ง โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น อีกสามแผ่น อีกสามแผ่น อ้ายอยู่ไหนวะ ไหนวะ จะเจอเหรอวะอีกสามแผ่นนาทีเดียวผมแม่เจ้าเนี่ยคือแบบ ถ้าเราหาเยอะแล้วมันจะหาที่เหลือยากไง เพราะไม่รู้มันจะอยู่ตรงโซนไหนอาจจะอาจจะเดินพลาดวิ่งพลาดก็ก็เป็นได้ คือคนที่เล่นผ่านจำแมปได้แล้วเดินถูกทางนี่แบบทำได้ยังไงวะ <laughs> ก็สงสัยอ่ะ คือเองจำแมปได้ยังไง นี่จำไม่ได้เลยอะ ทำการทะลุป่าดีกว่า มึนน่ะ <laughs> ก็มึนน่ะ โอเคโอเคนี่แผ่นหนึ่งแผ่นหนึ่ง โอเคสองแผ่น ยี่สิบวินาทีได้นะ บ้าไปแล้ว นี่แปดแผ่นแล้วอะคือที่ผมพอใจกับผลงานผมมากเลยนะ ผมรู้สึกว่ามันแค่นี้ก็พอพอแล้วล่ะ เฮ้ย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  เฮ้ยแผ่นเดียว อีกแผ่นเดียวอะหมดเวลาแล้วอีกไม่มันจะจ๋าจ๋า อยู่ไหนวะ เออได้เก้าแผ่นแล้วอะทำไมอะ เดี๋ยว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 เร็ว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 เดี๋ยวคือคือนี้คาใจมาก ผมพลาดตรงไหนไป นี่คือผมว่าจำไม่ได้ดีว่าอยู่ไหน นี่พยายามจำมันนะโอเคเดี๋ยวผมต้องใช้ประสบการณ์ในการเล่นมันโอ้นี่ไง ครบแล้วครบแล้ว สิบแผ่นแล้วสิบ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 แล้ว เออทำไมเราแบบนี้ด้วย โอ้ขออีกนาทีนึงก็ไม่ได้อะสิบแผ่นแล้วอะ อะไรวะ โอเคจำจำแมปจำได้ไงวะจำไม่ได้ เมื่อกี้มั่วมากสิบแผ่นเฉย หลักง่ายๆคือพยายามวิ่งครับผมพยายามวิ่งแล้วก็สายไปสายมา จำไม่ได้เลยเมื่อกี้นี่อยู่ไหนวะ ใครจะไปจำ คนจำไม่เหนือมนุษย์มาก โอเคแต่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมถึงแม้เราจะไม่ได้ติ๊กถูกได้นู่นได้นี่ที่มันควรจะได้ ก็ช่างมันช่างมันช่างมัน X ต้อง extra ได้ช่างมัน คนหนึ่งก็คงคงมีคนทำแหละ เห็นคุณเอกฮาร์ล็อกเกอร์ทำอยู่ ฝากเขาด้วยกันนะผมไม่ไหวอะผมว่า แต่เดี๋ยวลองดูทีเผื่อได้ โอเคตรงนี้จำได้ถ้าเกิดเราตรงไปทางนี้จะมีแผ่นหนึ่ง น่าอยู่ที่เดิมนะผมว่าแต่ว่าก็แค่ ไม่มีใครจำ <laughs> มีคนจำแหละไม่ใช่พวกผมไม่ใช่ผมอะ ผมก็แค่คร่าวๆนึกในหัวว่ามันอยู่ตรงไหน เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเทน โอเคโอเครู้ทีจัดการเจ้ากระต่าย <laughs> เจ้าเป็ดนี่ละ ไก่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 ใช่ไก่ เดี๋ยวเรียกเรียกเป็ดเดี๋ยวก็โดนว่า ชิคาเป็นไก่จะรู้จ้าเดี๋ยวมันเหมือนเป็ดอ่ะ เป็ดก็น่ารักดีออก ตรงนู้นหน่อยวะลืม <laughs> ก็จำไม่ได้อ่ะอยู่ไหนบ้างอ่ะ นี่คือวิ่งมั่วนะ วิ่งมั่วแล้ววิ่งมั่วแล้ว วิ่งมั่วมากอ่ะ มั่วมาก หลังต้นไม้โอเค ได้ห้าแล้วโอเคเวลาเหลือเหลือเฟือได้แต่ว่า คือจำแมปไม่ได้อ่ะแล้ววิ่งหนีมันมามั่วเลย โอเคโอเค ถามว่ามีโอกาสไหมก็คือถ้าเกิดดวงดีบังเอิญเจอก็ได้ แต่ <laughs> ถ้าเกิดดวงซวยก็ อย่างที่เห็นอะมึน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  พลิกนานๆก็มึนนั่นเนี่ย เดี๋ยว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 แล้ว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 มันติดมันติดมันติดติดติดกูติดกูติดกูติด กูติดกูติดต้นไม้ ไปไหนไม่ได้มาเลย มาจอดหน้าเลยอ่ะ เดี๋ยว เรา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 เงือบ ติดตันอยู่แล้วเราจำทางไม่ได้เดี๋ยวที่นี่ที่ไหน ที่นี่ที่ไหน โลกใบนี้ช่างโหดร้ายเหลือเกินนี่เราจะมาเจออะไรอย่างนี้ด้วย เมื่อกี้มัน เมื่อกี้ผม <laughs> งงงงอะไรงง คือมันมึนอ่ะมันมันแบบตอนนี้คือเวียนหัวจากอาการใส่ไปฉายไปมาแล้วอ่ะ อะไรนะนะ คนจะหากระดาษ คนจะหารูปภาพไม่ได้หาเธอ ไม่ได้หาเธอ อีบ้าอีบ้าอีบ้าเดี๋ยวเดี๋ยว บอกอย่างไงล่ะ วิ่งวิ่งวิ่ง ต้องวิ่งไปในความมืดมิด เรานี่จะไปหาไม่เจอเลยวะ ปิดผมว่าปิดไฟหาง่ายกว่านะจริงปะ ปิดไฟหาง่ายกว่าปิดไฟหาง่ายกว่า ปิดไฟหาเดี๋ยวจะติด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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดติดอีกแล้วติดอีกแล้ว ติดอีกแล้วติดอีกแล้ว แล้วโมเดโกชิค่าแล้วก็ เบอร์รอบแรกมารอบแรกวิ่งมามั่วมากเลยคือตอนนี้ไม่รู้ว่า ตอนนี้ที่ไหนกันแน่แล้ว ว้าว พอพอเลิกเลิก โอเคครับผมขอบคุณที่ตามชมนะครับผมถ้าเกิดว่าจะเล่นอีกก็ต้องเล่นช่วงส่วนเรื่องนะคงไม่เล่นไอ Endless Mode อีกแล้วแหละ ผมคิดว่าผมไม่ไหวอ่ะ ก็คงได้แค่ติ๊กถูกแค่เฟรดดี้นะครับผมขออภัยด้วยที่จะ ทำไม่ได้ที่ทุกคนตั้งเป้าหมายไว้แล้วก็จริงๆมันมี extra ถ้าเกิดเราทำได้หมดนะแต่ไม่ไหวจริงอ่ะขอโทษด้วยนะครับผมโอเค รอ story mode ต่อไปนะครับผมในคราวหน้าอ่ะดีนะทางไปแล้วบ๊ายบายปิดประตูไปปิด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 ไป